สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูแบงก์ก็จะมา สาธิตวิธีการเพาะ เลี้ยงต้นไม้ที่มาจากการเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Philodendron Pink princess นะครับ ทางผู้ขายเขาก็ใส่กล่องมาให้แบบนี้นะครับ ข้างในมันก็จะมี พวกเจลหน่อยๆนะฮะ ผมต้องดูก่อน นะครับ มีเจลหรือเปล่า น่าจะมีเจลอยู่นะฮะเนี่ย โอ้ยน้องเป็นไงบ้างไม่รู้นะครับ จริงได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่าไม่ว่างเลย เดี๋ยว มาดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าที่ผมจะเอามา แช่ นี่ครับ อันนี้เป็นสเปกตรัมมอสนะครับ ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ส่วนน้ำเปล่านะครับ ก็เป็นน้ำสะอาด สีเหลืองๆนั้นก็คือเบตาดีนนะครับ ผมได้ ใส่เบตาดีนลงไปด้วยนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ นะครับ ต้อง สะอาดที่สุดนะครับ กลัวว่าน้องเขาจะ เป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องอบต่อนะครับ อบต่อ ส่วนภาชนะกระถางก็ใช้กระถาง4นิ้ว นะครับ ได้ทำการ ฉีดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแช่สเปกตรัมมอสไปก่อนนะครับ แช่ไว้ประมาณ5นาที10นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้กันก่อนนะครับ ผมขอไปหาภาชนะก่อน ภาชนะผมเอามาไว้เมื่อวานลูก โดนยกไปไหนหมดแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวล้างมือก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเทลงในนี้เลยนะครับ มาดูกันว่า น้องเป็นไงบ้างนะครับ จะเทเลยนะฮะ นี่ก็ยังมีเจลอยู่ อุ้ยออกยากมาก นี่ฮะล่วงมาแล้ว
บ้านนั้นน่ะต้องให้ดีใจมาก
เม็ดโฟมมันเกะกะจังเลยฮะ
ป๊าป๊า ขอเดินมาตรงนี้หน่อยได้ไหม ป๊าน้ำปลาล้างโฟมเหรอคะ
ครับป้า ล้างต้นไม้ลูก
ขอโฟมสักอันได้ไหมคะ
ได้ลูก
ขอโฟมสักอันได้ไหมคะ
ได้ครับเอาเลยครับ
ตัวนี้สินะ
ลูกมือลูกสกปรกครับ
สะอาดนี่
จ้ะโอเคจ้ะ
เอาโฟม
เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ <laughs> เพราะว่าเด็ก เด็กเอามือจุ่มลงไปแล้วนะครับทีนี้ อาจจะทำให้น้อง ติดเชื้อนะเพราะว่าเป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยเขาค่อนข้างจะบอบบางนิดนึง ลูกพื้นเปียกลูกลงไปก่อนไปเร็วไปเร็วค่อยมาเล่นนะคะ เด็กนะครับชอบกับน้ำ
โอเคค่ะ
เพราะว่า
มันสบายมือดีจังเลย
เดี๋ยวผมขอ ไปเปลี่ยนน้ำใหม่ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน
มันสบายมือดีจังเลยนวดมันเหมือน
โอเคเปลี่ยนน้ำใหม่มาแล้วนะครับ ขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะฮะ ทีนี้ก็ ล้างนะครับล้าง เนี่ยครับเพื่อนๆสีน้องก็สวยมากนะฮะ ที่แรกยังมีเจลอยู่นะครับเดี๋ยวต้องล้างเจลออกให้หมดแต่ว่า พยายามอย่าให้ รากน้องหักนะครับ สวยมากเลยนะฮะลาย กระจายสวยมาก ทีนี้ วัสดุนะครับกระถางตัวนี้ ล้างแล้วหนึ่งรอบฉีดแอลกอฮอล์แล้วหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวฉีดใหม่ อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับเราก็เอา แวกน้ำมอสนะครับ บีบ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป บีบ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เสร็จแล้ว ที่เหลือนะครับอุ้ย นี่อะไรนี่ หล่นมา ที่เหลือนะครับเราก็จะ เอาสเปกตรัมมอสเนี่ย มาห่อเลยนะฮะ นี้เหมือนกับเขาจะเป็น2ต้นเลยนะครับเนี่ย 2-3 ต้นเลยนะครับ ถ้าดูดีๆนะเหมือนกับน้องจะมี 2-3 ต้น ที่ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นอีก1ต้น2ต้นนะครับ เดี๋ยวห่อไว้ก่อน ห่อประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ต้นจิ๋วจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาให้ราก เขาเดินดีก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เสร็จแล้ว ก็เอามาใส่กระถาง นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
ก่อนจะมาไปดูสบู่แล้วนะคะ
นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมาก เสร็จแล้วก็เอามาใส่ถุงอบนะครับ
มีดอกไม้ติดสวยให้นะคะ แต่ว่าน้ำค่ะ
ก็จะเป็นถุงเบอร์ถุงผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าความยาวเขาประมาณ60เซนนะฮะ50เซนได้นะฮะ ให้ฉีดแอลกอฮอล์ในถุงด้วยนะครับ ก็ อันนี้ผมก็คิดเองนะฮะก็คือไม่อยากจะให้ เขาติดเชื้อราเพราะว่าเวลาเราอบนะครับความชื้นเนี่ยอุ้ย โทษทีครับ ความชื้นเชื้อราก็ชอบนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พับ ถุง พับถุงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอายางมามัด
นี่เม็ดโฟมใหญ่ อ๋อเอามาอย่างกะละมังด้วยค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าเททิ้งในต้นไม้ด้วยค่ะป๊าป๊าต้นไม้กินเม็ดโฟมได้เหรอคะ
นี่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหากระถาง มาใส่อีกนิดนึงดีกว่านะฮะแป๊บนึงครับ ชึบ นะครับ ทีนี้ก็ รัดยาง ที่ผมเอากระถาง 8 นิ้วมาใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ เขาวางได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิด ไม่ใส่เนี่ย ตัวเขาเองจะเป็นกระถางแค่ 4 นิ้วเนี่ย อาจจะคว่ำได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปวางในที่แสงแดดรำไรนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ